พุทธะในพระพุทธศาสนาแปลว่า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน หมายถึงบุคคลผู้ตรัสรู้อริยสัจสี่แล้วอย่างถ่องแท้ ส่วนคำว่าพระโพธิสัตว์ หมายถึงผู้ที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า หรือผู้ข้องอยู่ในพระโพธิญาณ ในปัจจุบันเราอาจจะเคยเดินผ่านผู้ที่เป็นพระโพธิสัตว์ ก็ได้แต่ไม่สามารถมองออก หรือแม้แต่ผู้ที่เป็นพระโพธิสัตว์ ก็มิอาจรู้ตัวเองว่าตนเป็นพระโพธิสัตว์ ด้วยความที่ครั้งชาติใดชาติหนึ่งเคยมีโอกาสได้ฟังธรรมพบเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วเกิดจิตกุศลแรงกล้าหรือเปล่งวาจาว่า เราปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอนาคต แต่การจะได้เป็นพระโพธิสัตว์นั้นยากสุดแสนเข็ญ เพราะเมื่อใดที่ปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว และอยู่ในทางเดินของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์นั้นหากชาติใดเกิดเป็นมนุษย์ และมีโอกาสได้รับฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว พระโพธิสัตว์จะไม่มีทางเข้าใจธรรม ไม่สามารถบรรลุธรรมได้จากการฟังธรรม เพราะพระโพธิสัตว์จะต้องตรัสรู้ชอบได้ โดยพระองค์เองในชาติที่พระองค์เป็นพระพุทธเจ้า นั่นก็แปลว่าพระโพธิสัตว์จะไม่สามารถบรรลุธรรมและเป็นพระอรหันต์เข้านิพพานได้ ยังคงต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร หากชาติใดชาติหนึ่งกระทำความผิดก็ยังตกนรกชดใช้กรรม โดยไม่รู้ว่าชาติใดจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติตอนต่อไปได้ที่นักเรียนนอกห้อง